ว่า Welcome to บางแสนกลางปีงานแข่งรถที่มีรถสวยและรถเร็วด่วนเฉียบอยากจะชมสาวสวยก็เข้ามาน่ารักขาวหมวยแบบที่ไม่ดวงตาให้นี่มันพริตตี้ที่ไม่ได้ธรรมดาแต่นี่พริตตี้สวยแบบระดับนางฟ้าถ้าคุณชอบรถหรูรถแรงหรือคลาสสิกของแต่งอย่างเทพไปจนของจุกจิกให้ถ้าไม่ได้มันจะรู้สึกผิดเพราะงานดีๆรวมพลคาลิซึม
งานมันใหญ่โคตร รวมตัวนักแข่งรถสามสิบประเทศระดับโลก หาดบางแสนบอกเลย feel ยังโก้ มีแต่กิจกรรมที่จะทำให้คุณอยากโยก ใครชอบความเร็วใจต้องลองว่าโอ้โห ใจเย็นๆ
และอันดับที่สามครับสุวัฒน์ลิ้มธีรพิญญาครับ ผู้ชนะในคลาส B รถแข่งหมายเลข ห้าสิบเก้า ครับ สุวัฒน์ลิ้มธีรพิญญาครับ isuzusuphan Explorer Liqui Moly Racing ครับ ยินดีด้วยครับ อันดับ ห้ารถแข่งหมายเลข เก้าสิบห้า ครับ อนุวัฒน์มณีอิน isuzusuphan Explorer Liqui Moly Racing Team ครับ อันดับที่ ห้า ครับ